ครับสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมเองเมโลดี้คนเดิมนะครับผมวันนี้มาสู่กับไลน์เกตริดหรือว่าเกมเศรษฐีนะครับผมวันนี้ก็มีตัวละครที่ถือว่าเข้ามาใหม่นะผมซึ่งตัวละครตัวนี้มีชื่อว่า นักรบพิมพ์นะครับผมก็คือความสามารถพิเศษของนักรบพิมพ์นะครับจะมีความสามารถพิเศษที่ถือว่า มันก็โหดอยู่มั้งนะเออต้องพูดว่าโหดอยู่มั้งครับผมก็คือ เมื่อฉันทอยลูกเต๋าผ่านฝ่ายตรงข้ามจะเกิดใจโรกันนะครับผมแล้วก็เมื่อทอยเต่าผ่านก็จะเกิดหัวใจเต้นแรง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยกเลิกเคลื่อนย้ายทางอัญเชิญแล้ว หกสิบเปอร์เซ็นต์ ยกเลิกเอ่อ เมื่อตกพื้นที่ของฉัน หกสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อหนึ่งการเคลื่อนย้ายของฝ่ายตรงข้ามอ่ะก่อนอื่นเลยใจเร็วกันนะครับผมก็คือเคลื่อนย้ายด้วยใจโรฝ่ายตรงข้ามที่ผ่านดินแดนท้องฟ้าที่แพงที่สุดของฉันจะ อ๋อก็คือจะไปผลักพื้นที่ดินแดนท้องฟ้าที่แพงที่สุด มันปกติถ้าเป็นหมัดทั่วไปอ่ะมันจะสุ่มแต่อันเนี้ยคือมันจะผลักไปยังที่ดินแดนท้องฟ้าที่แพงที่สุดอืม นั่นก็คือ จะ ก็คือเฉพาะคนแรกเท่านั้นอ่าโอเคส่วนอีกอันหนึ่งคือเมื่อตกพื้นที่ของฉัน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อัญเชิญหอกสายลมไปตำแหน่งปัจจุบัน และหอกสายลมจะไปย้ายพื้นที่อื่นของฉัน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ย้ายเปลี่ยนฝ่ายตรงข้ามเป็นหุ่นไลกา เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ลบเอฟเฟกต์พื้นที่ของนักอัญเชิญ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขโมยอ่า marble ภายในแถว เอฟเฟกต์มันเยอะนะองค์นง เอฟเฟกต์เยอะแล้วนางเป็นสายขโมยด้วยโอเคส่วนหอกสายลมก็คือจะมีเรื่องของการอัปเกรดทำลายอาคารไม่สามารถก่อสร้างแล้วก็ย้ายสิ่งอะไรแล้วก็ย้ายสิ่งเชิญไปยังจุดที่ตกอืม ก็คืออารมณ์เหมือนแบบว่าถ้าเกิดความสามารถพิเศษของหอกสายลมอ่ะมันจะอารมณ์มันจะแบบว่าอืมไม่สามารถใช้เอฟเฟกต์ก่อสร้างได้อ่า แบบนี้น่าจะ get กว่าเนาะแล้วก็จะไม่สามารถ แล้วก็สามารถอัปเกรดเป็นแดนท้องฟ้าได้รวมทั้ง จะทำลายอาคารที่อยู่บนเส้นทาง ก็ ดูแล้วผมว่า มันก็ มันมันก็พูดว่ามันแอบกึ่งแอบโหดอยู่อะมันมีแอบกึ่งนะคำว่าแอบกึ่งของผมคือมันอาจจะอ่อนลงหรือว่าอาจจะโหดขึ้นก็ได้นะครับผมคือใจเร็วกันมันมันกันอะไรไม่ได้คือใจเร็วย้ำว่าคำว่าใจเร็วใจเร็วมันกันอะไรไม่ได้ใจโรเกไอใจโรกันอ่ะมันกันอะไรไม่ได้ด้วยเช่นกันนะครับผมอืม ฉะนั้นความสามารถพิเศษก็น่าจะแบบว่ามีอะไรที่ถือว่าแปลกใหม่เช่นเคยนะผมนี่ผมส่วนจีนักรบพรีมก็อ๋อ จะบอกว่ากูต้องสะสมอีก อ่าฮะ อืมต้องสะสมอีก มาแล้วอันนี้คือเซต อีโวใหม่ แล้วก็อันนี้เมื่อรับ เฟรมหอกสายลมเสร็จปุ๊บเปิดวันที่สิบสองก็สามารถแลกอ่ามี จี เอส มาแถมด้วยอืมแล้วก็เมื่อตกดินแดนท้องฟ้าจะเรียกใจโรคออ่าบอสโบนัสนักรบพิมพ์อืม ให้เปิดยากอยู่นะ มีจับฉลากด้วย เอ่อ จับฉลากมีกล่องอันนี้มี อืม อันนี้มี มีพวกแบบ พวกรมพวกรูน พวกแสง โอ้ ถือว่า เป็นอีเวนท์ที่แบบเปิดมาใหม่อยู่เหมือนกันนะ เอาตรงๆ มันเพิ่มอะไรหลายๆอย่าง เออ เที่ยวรอบโลก ไอ้เชี่ยเที่ยวรอบโลกผมลืมเอา โอ้โห อีสัตว์เอ้ย เที่ยวรอบโลกผมลืม ลืม ลืม เออ แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยว่ากัน คอลเลคชัน อ่า อันเนี้ยนักรบพิมพ์ วิธีการหา อยากรู้ อืม วิธีการหาของนักรบพิมพ์จะให้ หา เดี๋ยวก่อนอื่นผมขอดูก่อนนะ อืม อันเนี้ยกล่อง แม่นยำ อันนี้กล่องสุ่มรูนซุปเปอร์ อืม โอเค เดี๋ยวผมขอก่อนนะ คือวิธีการหามัน มันอยู่ไหนเนี่ย อ่ะ นี่ อันนี้เว็บ อีเวนต์ใหม่ อันนี้ไม่เกี่ยว จับฉลาก เอ่อ โบนัสนักรบพิมพ์ ไม่เกี่ยว นี่นักรบพิมพ์เจอละ วิธีการหาก็คือให้คุณนะครับผมหา S อ๋อ เพื่อแลกเป็นดาบนักรบพิมพ์ สะสมโบ ยี่สิบ อัน เพื่อแลกเข็มกลัดนักรบพิมพ์ สะสม A บวก สิบเอ็ด อัน เพื่อแลกดาบนักรบพิมพ์ อ๋อ มีเข็มกลัดกับดาบนักรบ แล้วก็สะสม S สาม อัน เพื่อแลกเป็นนักรบพิมพ์ ก็คือ ถ้าจากคำนวณโบ R A บวก หนึ่ง ใบ เท่ากับใช้ A ยี่สิบ ใบ ถ้า A สิบเอ็ด ใบ เอ้ย ถ้า A บวก สิบเอ็ด ใบ ใช้นักรบพิมพ์ทั้งหมด หนึ่ง ใบ ฉะนั้นหมายความว่าถ้าใช้ A อ่า ถ้าเกิดจะใช้ S หนึ่ง ใบ ต้องใช้โบทั้งหมด อ่า สองร้อยยี่สิบ ใบ <laughs> โอ้ เท่ากับว่าถ้าเกิดคุณสะสม เอ่อ A ครบ หกร้อยหกสิบ ใบ คุณสามารถแลกเป็นดาบนักรบพิมพ์ได้ ก็คือ เป็นเว้นที่ถือว่าการันตีว่าปิด อ่ะ สมมตินะ คุณมี ห้าร้อย เพชร อ่ะ ผมจดไว้นะเธอ เอ้ย คุณ คุณสุ่ม ห้าร้อย เพชรไปเรื่อยๆ ใช่ปะ คุณต้องใช้ A A นะ คุณต้องใช้ A อ่ะ อย่างน้อยอ่ะ อ่ะ คุณต้องใช้ A ถ้าเกิดแบบคุณแบบดวงสวย ดวงสวยเลย เปิดมาคุณได้ A มา อ่ะ ได้ A มาทั้งหมด เอ่อ หกร้อยหกสิบ ใบใช่ปะ หารห้านะครับ ผมก็จะตกอยู่ที่ เออ หนึ่ง เดี๋ยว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  โอเค ช่างแม่ง ก็คือจะตกที่ หนึ่งร้อยสิบสอง ใบ เอ้ย หนึ่งร้อยสิบสอง แพ็ค ซึ่ง หนึ่งร้อยสิบสอง แพ็คคูณกับ ห้าร้อย จะตกอยู่ที่ประมาณ หก โอ้ ก็จะตกอยู่ที่ประมาณ หก ห้าหมื่นหกพัน เพชร ก็คือแพ็คนี้การันตีนะครับผม อยู่ที่ราคา ห้าหมื่นหกพัน เพชร ถึงจะได้นักรบพิมพ์มา เชี่ยกูถามหน่อยคือมันเป็น คือมันการันตีให้เลยเนาะแต่มันก็มีการสุ่มกันฟรีอะไรกันบ้างกันไปนะครับผมเดี๋ยวค่อยมาว่ากันอีกทีนึงแล้วกันนะครับโอเค ซึ่งสำหรับเว้นนี้บอกเลย มันมาแปลกจัดๆคือมันมาแปลกโคตรๆเลยนะครับผมเออ เดี๋ยวค่อยมาว่ากันอีกทีนึงแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวดูดิว่าที่จริงถามว่าอยากสุ่มไหมก็อยากสุ่มนะแต่ว่า มันมาวีเนี้ยมันจะ <laughs> เออ สุดยอดโอเคซึ่งสำหรับวันนี้ผมขออนุญาตจบคลิปพี่หนุ่มใครสนใจสามารถฝากกดไลค์ฝากกด sub และฝากกดติดตามให้กันนะผมไว้เจอกันคลิปหน้าซึ่งคลิปในวันนี้ผมอนุญาตลาก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย